สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเล็กอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายเล็กจะพามากินแกงหน่อไม้สดใส่เห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บได้ค่ะยายเล็กแกงเองเนาะค่ะเนาะ ผักกะมาตรึมค่ะ มีกระชายเนาะค่ะเนาะ อ่า ผักอีเลิศ แตง กระเจี๊ยบ ถั่ว ผักสะเม็ก อ่า มีสลัดนิดหน่อยค่ะ ผลไม้เฮาล้างปากเนาะค่ะเนาะคือแอปเปิลค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมาซาลาลามากินกับยายเล็กเนาะค่ะเนาะพี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ คำแรกแหกมาเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยหมูกูกเลยค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บเด้ อือ อืม มาค่ะ อืมขอซิมันกันดูมันหวานอีหลีบ่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานค่ะ อืม หวานสมชื่อค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บกว่าเห็ดปลวกค่ะพี่น้องค่ะไผบ่เคยกินลองกินมึงเด้อค่ะเพื่อนๆ แซ่บอีหลีค่ะอืม นี่ข้าวเหนียวนำนี่ค่ะพี่น้อง นี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอืมเต็มติ๊บหมกกุกเลยพี่น้อง มาค่ะมาค่ะ จำน้ำมึงดูคือแสบแท้ ยายเล็กแกงเองนะคะพี่น้อง อืม แซ่บ แฮบแฮบแฮบ <laughs> แฮบอีหลีเด้อค่ะ มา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  อืม อืม เข้ากันเข้ากันค่ะ กับแกงหน่อไม้ ผักอีเลิศค่ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บค่ะแซ่บ อืม ฝูงบินต่ำกับมาเฝ้ายายเล็กคือเก่าค่ะพี่น้อง เพิ่นอยากเนื้อ อืม อืม ครับ ได้ยินตั้งเขาเจ้าว่า เห็ดผึ้งหวานเนี่ย แกงแซ่บกว่าเอ่อ เห็ดปวกอีกพี่น้องนี่เล็กพิสูจน์แล้วแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องจ๋า อืม แซ่บแซ่บ อืมผักขา บ่อึดเอาโหลดผักขาอยู่บ้านยายเล็กพี่น้อง อืม อร่อย อร่อย <laughs> อร่อยอีหลีค่ะ อืมจำน้ำ ขอซดน้ำจักบาทมึงดู อืม พริกลูกโดดก็มีได้ค่ะพี่น้องอืม ว่าอ่อนบ่อ่อนค่ะแก่ค่ะ <laughs> อืม แก่แก่แก่คือเอาเผ็ดค่ะพี่น้องจ๋าสวงวะ อืม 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 อืมได้หลาย อืม อืม มื้อนี้สิหิวหิวข้าวแน่ค่ะเลยแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม อืม อืมกระชาย เนี่ย แห้งเงาเงียว เป็นกระชายอ่อนค่ะ กินกับแกงหน่อไม้ถือกันถือกันค่ะกับซุปหน่อไม้ก็ได้เด้อค่ะ อืม อร่อย <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆเถอะเนาะสิอ้วนไปหนาบ่เนาะยายเล็กนี่ อืม แซ่บค่ะ แซ่บๆ โอ้ อืม อืม อืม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  คำใหญ่ตาสวดเลยค่ะพี่น้องตะกี้คำบักใหญ่หนึ่ง อืม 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 แซ่บแล้วค่ะอืมลูกโดดลูกโดดเอาอีกจังคำกันนะ ถ้ามีแห้งนะพี่น้องอ่ะ อืม เห็นลูกโดดปะคะ อืมอืม มีแห้ง ตอนนั้น อืมอืม อืม อืม แซ่บหลายค่ะพี่น้อง จับจับจับอ่ะ อืม ดอกใหญ่ๆพี่น้อง กินข้าวแซ่บแห้งค่ะพี่น้องมือของหมักเนาะค่ะเนาะแกงเห็ดแกงหน่อไม้เนี่ยอุ้ย เมนูโปรดเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บเอาอยู่บ้านนี้เลยค่ะบ่อึด ผัก ผักปลาปลาอยู่บ้านนี้เลยหลายหลายพี่น้อง บ่มีแต่เห็ดนี่ล่ะค่ะ อืม ฮะ เห็นนี่ ไปหาเก็บอยู่ตลาดค่ะพี่น้อง อืม ครับ อืม อืมฝูงบินต่ำกันหลายหลาย ของบ่มีเลือดบ่มียางเพิ่นว่า บ่แซ่บเด้อเพิ่นว่าโอ้ย แต่สำหรับยายเล็กนี่พี่น้องเอ๋ย แซ่บค่ะของมัก อืมอืมอืม อืม ค้นหาพี่น้อง อืม กินคำใหญ่จนตาสวดพี่น้องเอ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง มันเขาแซ่บหลาย มาเด้อค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆที่เขามา รับชมที่หลังมาเด้อค่ะมากินกับยายเล็กเด้อ อร่อย อร่อย <laughs> อีหลีค่ะ ไม่ได้ตัวหล่อเด้อ อืม ผักสะเม็กกินกับก้อยกุ้งสุดยอดจังสิค่ะ แต่ว่ายายเล็กเห็นมันงามเนาะค่ะเนาะยายเล็กตัดกิ่งล่ะ เพิ่นปรุงใหม่ยายเล็กก็ลองลองเอามากินกับแกงหน่อไม้มึงดูมันสิแซ่บบ่สำหรับผักสะเม็กเนาะพี่น้องเนาะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ค่ะ ได้กันค่ะ ปลูกอยู่นี่ค่ะยายเล็กปลูกอยู่บ้านยายเล็กเนี่ย อร่อย ย่านเพิ่นเครียดกินเพิ่นจักบาทก่อนค่ะนี่ กินข้อนนี่ค่ะ หรือผักสลัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ย่านเพิ่นเครียดกินก่อน อืออือหยังนี่ แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง แฮบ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  ทั้งกินดิบกินสุกค่ะพี่น้อง อร่อยแถมมีประโยชน์ด้วย ลูกกระเจี๊ยบ อ่ะ อืม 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 แซ่บค่ะ อืม ยุ่งกันแม่นหลายพี่น้อง ตอมหูยายเล็กมิงแมงมิงแมงอยู่ ขัดขวางความทุกข์ในการกินแห้ง สวดจานหมูกูกรสสิเมิดพี่น้อง มันบ่เอิ้นว่ากินดอกพี่น้อง <laughs> มันเอิ้นว่าหยังล่ะพี่น้องจ้า <laughs> มันเลยเอิ้นว่ากินดอกเนาะแบบนี้ <laughs> อีหลีเหรอ มาเด้อบ่ต้องมาหัวขวนยายเล็กมากินน้ำกันค่ะ <laughs> <laughs> อร่อยกว่าเห็ดปวกจริงๆค่ะ เห็ดผึ้งหวาน แล้วเคี้ยวแล้วมันจะเป็นกรึบกรึบกรึบในปากเราเลยค่ะ ไม่มีเหนียวค่ะ เห็ดปวกเราเคี้ยวเข้าไปยังมีเหนียวนะคะ กรอบกรุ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 บไปค่ะพี่น้อง อืม อี ขุดอายุบ้านยายเล็กคือกัน <laughs> มาลงทุนเลยเนาะยายเล็กอีหยังเก่าอยู่บ้านเจ้าของเนาะยายเล็กเนาะ มันมีค่ะ มันมีต้องเอามาใส่นะคะ อืม ขิงค่ะขิง ขิงใส่น้ำยาข้าวปุ้นเฮ้านี่แหละค่ะ กินได้ หอม เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ทานแล้วดีค่ะพี่น้อง หอมค่ะ อืม อืม อร่อย อืม ดอกนี่ไหม ไม่ใช่ดอกอ้วนๆค่ะพี่น้อง อืม แฮบแฮบแฮบ <laughs> ไว้ไงฮะ อืม บักพริกแดงบ่กินเด้อพี่น้อง ย่านเพชรค่ะ หูจะคว่ำอยู่ตัวเนาะใหญ่ละ <laughs> แม่นบ่คะ กินแต่บักพริกร้อนนี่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 กระเผ็ดอยู่เด้ค่ะบ่แม่นบ่เผ็ดเด้อ อืม อืม เผ็ดคือกัน แต่ว่าแซ่บแห้งค่ะ อืม คือจะกินโดนแต่ยายเล็ก <laughs> จังหวะ ผักก็บ่เหมือนพี่น้องเอ้ยข้าวสดตั้งแต่แกงเห็นมันแซ่บค่ะ อืม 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 ยังให้กินหลาย ยุ่งยุ่งยุ่ง ตอนแต่ลงเริ่มต้นกิน จนกินสิเบิดละพี่น้องยังบ่ทันหนีอยู่ <laughs> ยังต่อมันเนาะค่ะเนาะ อืม อืม เหมือนล่ะพี่น้อง คือแกงค่ะ เต็มจานหมูกูเกี้ยงมิลินพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายค่ะ แซ่บแห้ง แซ่บแห้ง บ่กินสมบ่แอปเปิ้ล จะข้ามแน่เนาะพี่น้องนะ ล้างปาก หวานหวาน อืม อืม แซ่บแห้งค่ะมันเนี่ย กินข้าวกับพี่กับน้องแซ่บอีหลีค่ะ <laughs> ไล่ฝูงบินตำค่ะ พี่น้อง อิ่มเลยได้ค่ะมื้อนี้ เสียมลาผ้าจากนะคะพี่น้องจ๋าพบกันใหม่ในไลน์หน้านะคะพี่น้องขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย